4 โรคฮิตของผู้หญิงที่มาพร้อมกับอาการปวดประจำเดือน 1 ก็คือโรคเนื้องอกมดลูก เวลาที่เราเป็นโรคเนื้องอกมดลูกเนี่ยมันทำให้มีอาการปวดทรมานที่รุนแรง หรือถ้าหากว่าเนื้องอกนั้นนะคะ มันไปเกิดที่ใต้เยื่อบุโพรงมดลูก จะทำให้มีอาการประจำเดือนมามากขึ้น แล้วก็มีประจำเดือนนานหลายวัน โรคที่ 2 ก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือช็อกโกแลตซีสต์จะมีอาการปวดประจำเดือนมากกว่าปกติ อาการปวดเนี้ยมันจะปวดเรื้อรัง ปวดทุกวันติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ ในช่วงที่มีประจำเดือน มีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ อาจพบว่ามีอาการปัสสาวะอุจจาระเป็นเลือดในช่วงที่เรามีประจำเดือน โรคที่ 3 นะคะ ก็คือโรคถุงน้ำหรือว่าซีสต์ที่รังไข่ ovarian cyst จะมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ 1 นะคะ ก็คือประจำเดือนผิดปกติ ก็คืออาจจะมีอาการประจำเดือนมามาก ประจำเดือนมากระปิดกระปอย ร่วมกับมีอาการปวดประจำเดือนมากขึ้นเรื่อยๆ 2 ค่ะ อาจจะมีอาการปวดท้องน้อย และถ้าหากว่าอาการปวดนะคะ มันสัมพันธ์กับรอบประจำเดือน ก็อาจสงสัยว่าอาจจะมีช็อกโกแลตซีสต์ด้วยนะคะ 3 ค่ะ มีอาการปัสสาวะบ่อยขึ้น เนื่องจากว่าก้อนซีสต์นี้นะคะ มันโตมากขึ้น แล้วก็ไปเบียดกระเพาะปัสสาวะค่ะทำให้ความจุของกระเพาะปัสสาวะลดลง 4 ค่ะ มีอาการปวดหน่วงๆบริเวณท้องน้อยบ่อยๆ หรือ 5 นะคะ ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ แต่กลับพบว่ามีหน้าท้องที่โตขึ้น สาวๆหลายๆคนเป็นโรคนี้นะคะ แต่คิดว่าตัวเองอ้วนขึ้น เพราะมันไม่มีอาการผิดปกติอื่นๆ นอกจากท้องที่โตขึ้น และ 6 ค่ะ อาการที่อันตรายของโรคนี้ก็คือ มีอาการปวดท้องน้อยแบบเฉียบพลัน เกิดจากการบิดขั้วของถุงน้ำที่รังไข่ หรืออาจจะเกิดจากการที่ถุงน้ำที่รังไข่แตก ซึ่งอันนี้เป็นอาการที่อันตรายของโรคนี้เลยค่ะ จำเป็นจะต้องรีบหาหมอด่วนเลยค่ะ และโรคที่ 4 ที่มาพร้อมกับอาการปวดประจำเดือนก็คือ อาการมดลูกโต เนื่องจากเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ 1 นะคะ ประจำเดือนมามาก แล้วก็นานผิดปกติ 2 ค่ะ มีอาการปวดท้องน้อยเรื้อรัง 3 นะคะ ปวดคล้ายจะเป็นประจำเดือน แต่เป็นเกือบทุกวันค่ะ ในขณะที่ไม่ได้มีประจำเดือน 4 นะคะ หมดประจำเดือนแล้ว แต่ก็ยังมีเลือดออกจากช่องคลอด มีภาวะแท้งบุตรง่าย แท้งซ้ำ แท้งบ่อย และ 6 นะคะ โรคนี้เป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก และผู้หญิงที่มีบุตรยากถ้าเป็นโรคนี้ก็จะพบว่ามีอาการประจำเดือนมาน้อยมาก